เวียนได้ตลอดเลยไม่ต้องมารอกัน
อ่ะนะครับในวันนี้นะครับทางวัดราชนิยมธรรมนะครับก็จะมีประเพณีเวียนเทียนนะครับรอบพระอุโบสถนะครับก่อนท่านที่จะเข้าไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับให้เข้าไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือองค์พระประธานในพระอุโบสถวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับออกมาเวียนเทียนสามรอบนะครับรอบแรกให้ท่านกล่าวคำว่าอิติปิโสภควโตสาวกสังโฆนะครับว่าไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งรอบรอบที่สองให้ท่านกล่าวคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมนะครับรอบที่สามให้กล่าวคำว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะครับเมื่อครบสามรอบแล้วนำธูปเทียนมาปักไว้ที่หน้าพระอุโบสถแล้วครับลงมาแล้วท่านเข้าไปกราบไหว้นมัสการองค์หลวงพ่อดำกราบไหว้สรีระ หลวงพ่อสูงนะครับเรียนเชิญนะครับในวันนี้ทางวัดราชนิยมธรรม วัดหนองผักชีของเราก็มีประเพณีเวียนเทียนทั้งวันนะครับท่านที่ไม่มีธูปเทียนมานะครับทางวัดได้จัดไว้ให้ นะครับที่ตรงนี้แล้วนะครับท่านมาหยิบเอาไปไว้ได้เลยนะครับสำหรับการเวียนเทียนในวันนี้เรียนเชิญเลยนะครับผู้ที่มีจิตใจศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนานะครับเรามาร่วมเวียนเทียนประเพณีในวันวิสาขบูชานะครับซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราอีกหนึ่งวันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับในวันนี้ทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเราได้จัดให้ประเพณีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับสามรอบก่อนที่ท่านจะเข้าไปเวียนเทียนให้ท่าน เข้าไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคือพระประธานในพระอุโบสถของวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเราเสียก่อนนะครับแล้วท่านออกมาเวียนเทียนอีกสามรอบ รอบแรกให้กล่าวคำว่าอิติปิโสภควโตสาวกสังโฆ รอบที่สองให้กล่าวคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมนะครับรอบที่สามกล่าวคำว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวก
กรวดน้ำรับพรนะ
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรังอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆามิโสปสิทธิกาติคารตังติกายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยาติตังโสปัจจยังสันติโตเปตา นาปูชาจากตาอุลาลาปรัญจปิโขนมนุปจินนังตุมเหหิปุญญังปัสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมัง ข้ารังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังข้ารังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังข้ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภวันตุเต สาธุ
ครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีโดยท่าน พระครูปลัดสำราญสุขันโตนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้ตั้งกองทุนบุญนิธิสงเคราะห์ชนะจนนะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับท่านที่ถูกกักตัวจากโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะ ขอความอนุเคราะห์ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาติดต่อได้ที่ท่านพระครูปลัดสำราญสุขันโตนะครับ
ใครจะร่วมบริจาคก็มา
ใครจะร่วมบริจาคก็ได้นะครับเรามีตู้รับบริจาคอยู่ด้านหน้านะครับในวันนี้หรือ นะครับและในวันนี้นะครับทางช่างใหญ่นะครับก็ได้จัดช่างนะครับมาบริการตัดบริการตัดผมให้กับท่านฟรีนะครับที่กองอำนวยการแห่งนี้นะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะตัดผมนะครับ โดยช่างใหญ่นะครับได้จัดช่างมาไว้บริการตัดผมฟรีนะครับที่ตรงกองอำนวยการของเรานะครับเรียนเชิญได้นะครับ และในวันนี้นะครับทางวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเราจะเปิดให้มีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับทั้งวัน นะครับก่อนที่ท่านที่จะเข้าไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะครับให้ท่านเข้าไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือองค์พระประธาน ของวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีของเราเสียก่อนนะครับแล้วออกมาเวียนเทียนอีกสามรอบนะครับรอบแรกให้ท่านสวดบทอิติปิโสภควโตสาวกสังโฆ
ตัดผมเริ่มเลยยัง
รอบที่สอง
เอาเริ่มเลยก็มาตัดเลยเนี่ยตอนนี้ใครจะตัดก็เข้ามาได้เลย
สวด นะครับ คำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมรอบที่สามสวดสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะครับหลังจากเวียนรอบพระอุโบสถเสร็จแล้วนะครับท่านลง มากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดราชนิยมธรรมของเรานะครับองค์หลวงพ่อดำ
ใครจะตัดผม
นะครับและกราบ
ใครจะตัดผม
ไหว้สรีระหลวงพ่อสูงนะครับ
ตอนนี้ใครจะตัดผมก็มาเลย
นะครับตอนนี้ใครจะตัดผมเชิญเข้ามาเลยนะครับบริการตัดผมฟรีนะครับโดยการบริการของช่างใหญ่นะครับ ในวันนี้มีการบริการตัดผมฟรีทุกวันพระนะครับณบริเวณที่แห่งนี้ก็กองประชาสัมพันธ์ของวัดราชนิยมธรรมวัดหนองผักชีโดยทีมงานของช่างใหญ่มาบริการนะครับ และท่านใดที่จะ เวียนเทียนนะครับทางวัดได้จัดธูปเทียนไว้บริการแล้วนะครับ ท่านมาเอาดอกมารับธูปเทียนไปเวียน เทียนได้เลยนะครับเราเปิดเวียนเทียนทั้งวันนะครับ